ผมยืนยัน3 ป.เนี่ยไม่มีรับเงิน
แผลของรัฐบาลอีกหนึ่งแผลที่เมื่อวานทำให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีหัวเสียนะคะลุกขึ้นมาชี้แจงกลางสภาเลยบอกว่าไม่ได้รับเงิน3 ป. 3 ป.ไม่มีการรับเงิน
ผมยืนยัน
ไปหาหลักฐานมาไปสู้กันในคดีนี่
ประเด็นว่าด้วยเรื่องของแรงงานต่างด้าว ที่ฝ่ายค้านโดยคุณหมอชลน่าน อภิปรายในสภาเพื่อลุกคาดไปที่รัฐบาล กลายเป็นปมใหญ่ ที่ทุกคนตั้งคำถามว่าตกลงมันจริงหรือ เหตุผลเพราะคุณชลน่านเปิดแผลว่ามีกลุ่มขบวนการ ที่นำแรงงานต่างด้าวเข้ามาในประเทศไทย และคิดค่าหัว และเป็นแรงงานเถื่อนด้วย คุณหมอชลน่านพรรคเพื่อไทยยังขยายผลไปถึง ผู้ที่เกี่ยวพัน มีป.1 ป.2 ป.3 ป.4 และระบุว่า บางป.เป็นนายก ผลที่ตามมาลุงตู่ประกาศกลางสภาเลย
ค่ะ
ผมยืนยัน3 ป.ไม่มีใครรับเงิน และขบวนการนี้เป็นยังไงเราไปฟัง เรื่องราวการ อภิปรายไม่ไว้วางใจในสภากันเราจะมาขยี้ให้เห็นเริ่มจากหมอชลน่านก่อน ไปฟังดูครับ
เป็นที่น่าสังเกตท่านประธานครับ เดิมมีพระราชบัญญัติว่าด้วยการทำงานของคนต่างด้าวพ.ศ. 2511 ใช้บังคับอยู่ ปี 60 ครับประกาศใช้พระราชกำหนดขออภัยท่านประธานครับ การบริหาร จัดการการทำงานของคนต่างด้าวออกเป็นพระราชกำหนดครับโดยเฉพาะมาตรา 14 ครับท่านประธานครับมาตรา 14 เขียนอย่างนี้ครับในกรณีพิเศษเฉพาะเรื่องที่มีความจำเป็น เพื่อประโยชน์ในการรักษาความมั่นคงหรือเศรษฐกิจของประเทศหรือปัดป้องภัยพิบัติสาธารณะ รัฐมนตรีโดยความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีจะอนุญาต ให้คนต่างด้าวเข้ามาทำงานในราชอาณาจักรภายใต้เงื่อนไขใดๆ นะครับหรือยกเว้นไม่จำเป็นปฏิบัติตามพระราชกำหนดนี้ในกรณีใดๆก็ได้เห็นไหมครับกว้างโล่งเลย ก็เป็นที่มาครับของการนำแรงงานต่างด้าวเข้ามาอย่างง่ายดาย สิ่งที่ผมนำเรียนท่านประธานมา เป็นภาพของกระบวนการของการลักลอบหรือค้าแรงงานข้ามชาติที่เป็นเหตุให้นำเอาผู้ติดเชื้อโควิด มาแพร่ขยายในประเทศไทย เป็นเหตุให้ พี่น้องประชาชนคนไทยและประเทศชาติมันเสียหาย ท่านประธานที่เคารพ สิ่งเหล่านี้เนี่ย มันเป็นภาพสะท้อนของการปล่อยปละละเลยไร้ความรับผิดชอบครับต่อประเทศชาติบ้านเมือง ท่านจะมีผลประโยชน์ หรือไม่ ลองมาดูกันครับผมจะฟังคำชี้แจงจากท่าน ท่าน นายกรัฐมนตรีครับและ รองนายกรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องต้องชี้แจงกับผมว่าท่านไม่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่ ผม ปิดชื่อท่านไว้ แต่ในข้อกล่าวหาผมมีชัดเจนว่าผมกล่าวหาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เห็นไหม
ค่ะ
คุณหมอชลน่านขึ้นชาร์ต และบอกว่ามีป.1 ป.2 ป.3 มีพันตำรวจเอกเข้าไปเกี่ยวพันหาเงินจากการขนคนต่างด้าว กินข้าวหัวคิวรับผลประโยชน์ครับ ตกใจกันทั้งบางทีครับ เราไปฟังคุณหมอชลน่านบอกว่าหนึ่งในนั้นคือรองนายกรัฐมนตรีก็คือบิ๊กป้อม เราไปฟังคำชี้แจงของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณว่าเกี่ยวพันกับเรื่องนี้หรือไม่ท่านรู้หรือเปล่า ไปฟังคำชี้แจงของพลเอกประวิตรครับ
ที่ผมลุกขึ้นมานี่ผมก็จะตอบ คำถามเกี่ยวกับเรื่องของแรงงานต่างด้าว ขบวนการหลบหนีเข้าเมือง ซึ่งทางท่าน สมาชิกผู้ทรงเกียรติได้ให้ข้อมูล จากที่ผมได้ฟังนั้น ผมก็ยังไม่เคยเห็นแผนภูมิที่ทางท่านได้เอามา แต่ก็ต้องขอเวลาที่จะไปสอบสวนดูว่าเป็นเรื่องของขบวนการนั้นได้ดำเนินการมาอย่างไร เพราะเป็นเรื่องของการทำงานของเจ้าหน้าที่ในระดับล่าง ต้องขอเวลาก่อน แล้วเมื่อรายละเอียดได้เรียบร้อยแล้ว ผมจะมาชี้แจงให้ ท่านสมาชิกได้รับทราบนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการปฏิญาณ รับธงไทยเฉลิมพล ที่บอกว่า ผมไม่ได้กล่าว ข้อความที่เต็ม
บิ๊กป้อมบอกว่าขอเวลาไปตรวจสอบดูก่อน เพราะว่าแผนภูมิที่หมอชลน่านส่งมาเนี่ยที่โชว์ในสภาเนี่ยยังไม่เคยเห็นค่ะ
ลุงป้อมจะชี้แจงตอนไหนไม่รู้แต่ไปตรวจสอบก่อนลุงป้อมบอกว่าเป็นการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่
ระดับล่าง
คราวนี้
ค่ะ
เรามาฟังท่านนายกรัฐมนตรีเพราะท่านถูกพาดพิง และมีการอภิปราย ว่าเกี่ยวพันป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ในการเก็บค่าหัวคิวท่านว่ายังไงเรื่องนี้จะเป็นเรื่องใหญ่ครับรอดูคำชี้แจงของท่านนายกรัฐมนตรี ไปฟังครับ
ลักลอบเข้าลักลอบออก มีการทุจริตผิดกฎหมายมีเรียกรับผลประโยชน์ผมยืนยัน 3 ป.เนี่ยไม่มีรับเงิน เดี๋ยวไปพิสูจน์มา หาจากพยานมาแล้วไปสู้กันกับผมในคดีนั่น นะในนี้ท่านพูดได้ไม่เป็นไรหรอกครับผมก็พูดได้เหมือนกัน นะท่านพูดได้ผมก็พูดได้แต่ผมก็ต้องรักษากริยาของผมผมรู้ว่าท่านต้องการให้ผมโมโห ยากครับยาก บอกไว้
ไม่สำเร็จค่ะ คือยั่วโมโหไม่สำเร็จ
สำเร็จ ท่านบอกว่าที่คุณพูดผมเป็นคนรักษากฎหมายและผมยืนยันว่า3 ป.ในความหมาย3 ป.คือใครทุกคนรู้ได้ท่านบอกว่าไม่มีใครรับเงิน และถ้าท่านมีเหตุผลมีข้อมูลมีหลักฐานไปสู้คดีนี้กับผมข้างนอก หนักหน่วงไหม
ค่ะ
ผมว่าหนักหน่วงคราวนี้เรามาดูว่าปมรุกคาดว่าด้วยเรื่องแรงงานต่างด้าวเรื่องแรงงานต่างด้าวเดิมทีมีการบอกว่าจะโฟกัสแผลนี้ไปที่รัฐบาลอย่างรุนแรงที่สุด แต่พอมีการอภิปรายปรากฏว่ามีการ ปิดและใช้อักษรย่อ และบอกว่ามีเงินเดิมทีมีข่าวปล่อยออกมาว่าเกี่ยวพันกับบุคคล ที่มีเงินตกหล่นอยู่หัวหนึ่งเก็บ 8,000 บาท2 ล้านหัวหลังหักค่าใช้จ่ายจะเหลือหัวละ400 ถึง 500 คูณ2 ล้านก็ไปดิ ตกหล่นอยู่ในมือใครบ้างไม่รู้มีการอภิปรายโจมตีไปที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานว่าอย่างไรครับไปฟังดูครับ
ที่บอกว่าผมเองในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานปล่อยปละละเลยไม่กำกับดูแลแรงงานต่างด้าวผมเองเนี่ยไปพบท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยท่านอนุพงศ์พลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดา การที่เกิดแพร่ระบาดโควิดที่สมุทรสาคร เหตุการณ์มัน โอเคต้องยอมรับว่ามันเกิดจากคนงานต่างด้าวนะครับ แต่ถามว่า ถ้าเรา ไปจับวันนั้น มันก็เหมือนกับฝีครับฝีมันแตก แล้วเราจะเอาอยู่ไหมนะครับสิ่งที่เราต้องควบคุมไม่ให้มันแตกก็คือเราต้องให้เขาอยู่กับที่เราเลยต้องเสนอกฎหมายเข้าครม.นะครับ ในการ ที่เราจะต้อง นำคน ที่ผิดที่อยู่นอกระบบขึ้นสู่ระบบ
ค่ะ
ท่านชี้แจง เขาบอกว่าทำไมไม่จัดการ บอกว่าในรู้อยู่ว่า
มันอยู่ตรงนั้นแหละ
แรงงานเถื่อนขนเข้ามา
ค่ะ
เขาบอกว่าถ้าจัดการฝีจะแตก
คือกระจายอ่ะ
และฝีจะแตกมันเหมือนกับกรณีที่มีคนเอาแรงงานต่างด้าวจากสมุทรสาครไปไว้ที่
ค่ะ
สมุทรปราการไง
ไปทิ้งอ่ะไปทิ้งไว้แล้วบางคนก็รู้ว่าตัวเองเข้ามาโดยผิดกฎหมายแน่นอนว่าจะหนีหายแล้วก็กระจายไปทั่ว
ไปทิ้ง ปัญหาแรงงานต่างด้าว ที่มีการขยายผลไปที่รัฐบาลว่ารัฐบาลจัดการไม่ถูก และนำมาซึ่ง ปัญหาของประเทศ เราเคยพูดในเวทีนี้ ว่าในระยะที่ผ่านมาปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้น ธุรกิจใต้ดิน ทำลายธุรกิจบนดินย่อยยับ ธุรกิจ ใต้ดินที่ทำลายธุรกิจบนดินย่อยยับคืออะไร คือ บ่อนที่เป็นแพร่กระจายและแรงงานต่างด้าวครับ เราเสนอข้อมูลเหล่านี้ให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพว่าประเทศเรามีธุรกิจใต้ดิน ที่เติบโตกว่าธุรกิจบนดิน และทำให้ธุรกิจบนดินผู้ประกอบการโดยสุจริตพังภาพ รัฐบาลจะเอาอย่างไร เราไปดูกันครับ นี่คือข้อมูลของธุรกิจใต้ดินครับที่ทำลายธุรกิจบนดิน มาดูว่ามีอะไรครับ ธุรกิจใต้ดิน บ่อน หวย ล้วนแล้วแต่มีผลทั้งสิ้น นะครับสิ่งหนึ่งที่คุณชลน่านอภิปราย
ค่ะ
บอกว่ามีกลุ่มขบวนการไอ้กลุ่มนี้เขาเรียกว่ากลุ่มป.11 กลุ่ม 11 กลุ่ม 11 มี 3 ส่วนเกี่ยวพันป.1 ป.2 ใช้ขบวนการดำเนินการ เก็บสวยมาตั้งแต่ปี 57 ป.1 รวบอำนาจและรับสวย มีป.4 อยู่คนหนึ่งรุ่น 36 ถ้าบอกว่าป.4
อืม
รุ่น 36 มีป.เดียวครับ ที่เป็นผู้นำ อยู่ ไม่ต้องไปถามใครถามตำรวจเขารู้ว่าป.รุ่น 36 นี่คือใคร
36 ไข่ค่ะ
ท่านเกษียณไปแล้ว บอกว่าป.36 ไปเกี่ยวพันกับพันตำรวจเอกรุ่น 42 คนหนึ่งพันตำรวจเอกรุ่น 42 ที่เกี่ยวพันเรื่องนี้เขาก็รู้กันว่าคือใคร มีแต่ประชาชนไม่รู้คนเหล่านี้ไปเกี่ยวพันกับนายยอนายจอนายอเจอ ดาบจอ นะครับเก็บสวยแรงงานต่างด้าว เอาเข้ามา ทางช่องทางธรรมชาติหรือด่านมีแค่ใบ border pass และที่เหลือมีขบวนการจัดการเอาคนเหล่านี้ มาผ่านพื้นที่เข้ามาที่กรุงเทพ
ค่ะ
ผ่านเข้าไปที่สมุทรปราการ ผ่านไปที่สมุทรสงครามสมุทรสาคร คุณชลน่านบอกว่ากลุ่มเหล่านี้มีแรงงานเถื่อนเข้ามาตั้งแต่ปี 57 จนถึงปัจจุบัน 2 ล้านคน และมีขบวนการจ่ายเงิน หัวหนึ่ง 8,000 หัวหนึ่ง 10,000 เข้ามายังไง ผมสรุป ย่อยให้ นอกเหนือจากกลุ่มนี้มีอีกกลุ่มหนึ่งคือส่วยคนจีนที่ทำคาสิโนและคอลเซ็นเตอร์ เป็นอีกกลุ่มหนึ่งขนคนเข้ามาอีกเหมือนกัน มีป.2 คอยวางระบบเก็บส่วยป.2 เป็นใครไม่รู้ ผมไม่แน่ใจในรัฐบาลมีคนป.1 ป.2 ป.3 ป.4 มาเป็นรัฐบาลหรือไม่ผมไม่รู้ ส่งต่อไปถึงป.1 นี่คุณชลน่านว่า ก็อื้ออึงสิครับถ้าเป็นนายกไม่ใช่เป็นนายกอบต.นะเนี่ย นะฮะมีใครอีกมีพันตำรวจเอกส รุ่น 42เห็นไหม
รุ่น 42
กลับไปเหมือนเดิมเป็นคนวางระบบ และสายตรงถึงบิ๊กปอรุ่น36 mark ไว้บิ๊กปอรุ่น36เขาก็รู้ว่าบิ๊กปอรุ่น36มีคนเดียว ที่ขึ้นระบบ เป็นผู้นำ มีหมวดมเป็นหัวหน้าทำหน้าที่อะไรกลุ่มนี้ ส่งสวยขึ้นไปให้ป.1 ป.2 และป.1 นี่เขาว่าอย่างนี้ แสดงว่าขบวนการ มันใหญ่ มากๆธุรกิจ ใต้ดิน เป็นหนึ่งในตัว support ธุรกิจบนดินให้เติบโต แรงงานเถื่อนเป็นที่ต้องการของแรงงานแม้ว่าเราจะเปิดให้คนต่างด้าวเข้ามา แต่แรงงานเถื่อนยังทะลักบ้านเรา เฉพาะตัวบ่อน ขุมทรัพย์หมุนเวียน ทะลุไปแสนกว่าล้าน ขนาด 0.5 ของ GDP เลย
ค่ะ
คุณดู นี่บ่อน แรงงานเถื่อนก็เช่นเดียวกันเขาบอกว่ามีคนเข้ามาเล็กที่เป็นแรงงานเถื่อนกับแรงงานที่ขึ้นทะเบียนเนี่ย ครึ่งครึ่ง ผลประโยชน์ที่เกี่ยวข้องกับแรงงานเถื่อน เขาบอกว่าเกี่ยวพันตกปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ย 400,000 ถึง 500,000 คนที่เข้ามา จ่ายค่าหัวคิวคนละหมื่นเท่ากับ
อืม
4,000 ถึง 5,000 ล้านอยู่ในมือของเรา อยู่ในมือของคนที่เป็นผู้ร่วมขบวนการ กระบวนการทั้งหมดในการขนแรงงานเถื่อนล้วนแล้วแต่เกี่ยวพันกับสิ่งเหล่านี้ครับหนึ่ง ต้นทางจัดหาคนมาส่งชายแดนชายแดนรอรับคนนัดพบพักและคอยขนส่งมีทีมประสานและเคลียร์ ปลายทางคือโรงงานที่พักและจัดทำเอกสารล้วนแล้วแต่มีเจ้าหน้าที่เข้าไปเกี่ยวพันทั้งสิ้น คุณหมอชลน่านแฉลงไปว่าใครเอี่ยวหลังจากนี้ไปเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจกับรัฐบาลต้องเคลียร์เรื่องนี้ ไม่งั้นจะคาใจ แต่ปฏิบัติการของรัฐถามว่าละเลยหรือไม่ผมพามาดูนี่คือปฏิบัติการเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ได้ร่วมปฏิบัติการทลายแก๊ง ค้าคนค้าแรงงานเถื่อนแก๊งเจ๊เพชรกับแก๊งเจดาที่ดอนเมือง แก๊งนี้เป็นแก๊งใหญ่ครับ
ค่ะ
จับกุมคุณราตรีเวสสุวรรณ นำพาคนต่างด้าวเข้ามาในราชอาณาจักรแล้วเจ๊ราตรีหรือว่าเจ๊เพชรเนี่ยคือใครคือเครือข่ายที่ใหญ่ที่สุดในภาคกลาง ขนแรงงานต่างด้าวจากพม่ามาที่ตลาดกลางกุ้งอ่ะ
ใช่ตลาดกุ้งตลาดกลางกุ้งที่สมุทรสาครแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียง
ตลาดกุ้ง และกระจายไปที่อื่นๆ
ค่ะ
เจ๊เพชรคือใคร
คนที่ประสานกับเอเย่นทางพม่า แล้วก็มีการติดต่อกันทีนี้มีข้อมูลบอกว่าจะต้องมีการเสียค่าดำเนินการสำหรับใครที่ต้องการจะเข้ามาด้วยนะคะ
ครับ
6,000 ถึง 12,000 บาทเอเย่นพม่าเนี่ยจะออกเอกสารผ่านแดนเมื่อสักครู่ที่พี่โอว่าไปแล้วเนี่ย border pass ไปที่บาด่านผ่านแดนถาวรที่บ้านพุน้ำร้อนจังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็เอาเข้ามาแล้วก็พักไว้ที่สมุทรสาครราชบุรีนครปฐมกรุงเทพมหานคร
จุดพักและมีรถไปรับกระจายคนออก ใครที่มีเอกสารก็ลักลอบเข้ามาได้เลย
มาได้เลยแต่หากใครไม่มี
แต่ใครไม่มีต้องมาพักที่ด่านนี้แล้วด่านนี้ก็จะทำไงมีคนไปรับต่อกลุ่มรับต่อรับยังไงเขาบอกว่าคนที่รับต่อเนี่ยคือนายเยมินเคลื่อนไหวอยู่ที่กาญจนบุรี
ต้องลักลอบ กาญจนบุรี
นายอองโจอยู่ที่สมุทรสาคร นายเชลโกสมุทรสาคร นายซอเมียว อะไรสักอย่างผมอ่านไม่ออกนะรับจากนายโจอีกทีหนึ่งหัวหนึ่ง 3,000 5,000 บาทเงินจะตกหล่นอยู่ในคนกลุ่มนี้ และคนกลุ่มนี้ไปไหนครับ
ส่ง
ส่งจากเจ๊เพชรเนี่ยไปที่สมุทรสาคร
ราชบุรีนครปฐม
ราชบุรี นครปฐม รับจากสมุทรสาคร มีรถไปรับที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ใช่แล้วก็
นี่ตำรวจเขารู้ขนาดนี้แสดงว่ากระบวนการทั้งหมด ไม่ได้เป็นที่ปกปิดครับ ตำรวจรู้ก่อนหน้านี้เราเคยพูดเรื่องหนึ่ง บอกว่ามีขบวนการขนคน ที่ กาญจนบุรี
ค่ะ
เข้ามาเจ้าหน้าที่ทหาร และปกครองไปจับครับ เป็นพันตำรวจเอกคนหนึ่งร่วมกัน ขนแรงงานต่างด้าวเข้าประเทศ และเข้ามากระจายนำเชื้อเข้ามาด้วย สุดท้ายตำรวจตั้งทีมสอบย้ายพันตำรวจเอกนี้ออกไป ปัจจุบันผมเข้าใจว่าไปอยู่ในจังหวัดชายแดนแห่งหนึ่ง ปฏิบัติการในเรื่องของแรงงานต่างด้าวเป็นเรื่องที่ชวนติดตามครับประเทศไทยกำลังเปิดให้แรงงานต่างด้าวในประเทศเราเข้ามาขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้อง 654,000 คน
อันนี้ล่าสุดเลยกุมภา64ที่ผ่านมานะคะ
ใน 3 สัญชาติ เมียนมาเนี่ย 380,000 ลาวเนี่ย
ลาว 67,000 กุมกัมพูชาอีก 200,000 กว่าคนค่ะ
คนเหล่านี้จะเข้ามามันพอไหม ถ้าไม่พอเราจะจัดการยังไงเพื่อแก้ปัญหาเรื่องของการขนแรงงานต่างด้าวเถื่อน ที่ไม่มีการตรวจไม่มีการดูแล เข้ามาและแพร่เชื้อในประเทศไทย อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่ของรัฐบาลลุงตู่ อย่าปล่อยให้เรื่องขบวนการค้าแรงงานเถื่อนอภิปรายกันในสภา แล้วจบเพียงแค่คำชี้แจง
ค่ะ
แต่ต้องทำเรื่องนี้ให้กระจ่างครับ
ค่ะ